มาอีกแล้วครับ เวลาเดิมเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ฝนก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับ มาตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ ฝน นี่เพิ่ง สิบหกนาฬิกานะครับ มามืดเลยนะครับ น่าจะลมด้วยแหละ หลังคาก็เปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับ เพิ่งเอาขึ้นแล้วเอาเหล็กมัดไว้นะครับ ยังไม่ได้ยิงอะไรเลยนะครับ มีงานซะก่อนก็เลยเอาขึ้น พอกันฝนไปก่อนนะครับ ใจไม่ดีเลย ดูเต็นท์ อื้อหือ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้ซ่า อ่า หลอดไหมหรือเปล่านะครับ เครื่องเราอยู่ในเต็นท์นะครับ ถ้าเต็นท์นี่ปลิว <laughs> จบนะครับ หมดนะครับ หมดกัน มาแล้วครับนู่นครับ มาแล้วครับ ทุกวันไม่มีงานมันก็ไม่มานะครับ พอมีงานนะมานะครับ
อันนี้ก็สิไปพ่อนี่
มา มาหูจักเวลาดีเนาะ
อุ้ยมาว่าหันเนี้ย ขนาดนั้น ขนาดถือสาบมาหันอยู่เลยคนกันเลย
เออ
อันนั้นมันบังแห้งเนี่ย
อืม พอได้เวลาเปิดเครื่องก็มาเลยนะครับ โอ้
ลงมาแล้ว กันเลย หมุนหมุนมาได้บาน เออ มิวสิก เออ
แตกไปได้หันมันมันหลอดไฟผมแตกไปได้หัน
บอถอดออกแล้ว
จอดแล้วเจ๊
เออถอดดึงออกเลย
โอ้ย
บ่หอบสาดมามันหันแม่หอบสาดมาแม่ลบทางมาคนก็หมุนบ่คนมันสาดว่าหมุนไปเลย อะไรเรื่องถังบักซ่าไว้นี่หันละ
ทางกระสีท่านนี้ยิ่งตะปุยเนี่ย ผมมางหลังคาลงว่าจะเฮ็ดหลังคาใหม่ล่ะพอดีมีงานกลับมามาเฝ้าเอาขึ้น เอาคือเราเล็กมัดไว้มัดเม็ดเล็กเต็งไว้
มันอยู่ไกลนั่นเด้มันอุ่มกันเลยเด้
อ๋อ
กูเรียกไปหอนหน้ากลาง
ไม่ต้องไปมัด มันมัดหลงอุ้มขึ้นไปเลยไม่ได้ถอดเลยมันอุ้มไปผ่านไปโค้งมันขึ้นไป
ถือกอยู่ครับบ่เป็นหยังครับ
เดี๋ยวเขาไม่ได้ลงอีกไง
เอากันเทิงดีกว่าครับ ครับไม่ได้สาดเขาข้างบน ข้างล่างบ่เป็นหยัง ดีกว่าบ่มี ประจำเสาประจำเสา
จำเสาไว้ดิ วางไว้ ไหนวะ วางไว้วางไว้ ใช่ใช่เลยนะ อันนี้
สวดอภิธรรมพ่อมื้อนี้ก็คือเก่านะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคืนที่สองนะครับมื้ออื่น นี่ก็ยังสิบ่ทันได้ไปนะครับเนาะก็ยังอยู่คือเก่า แต่สิเป็นสวดอยู่นี่สามคืนสามมื้อนะครับเนาะ เป็นคืนที่สองนะครับเด้อก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั้งสองชุมชนก็แล้วกันนะครับในส่วน คุณพ่อสถิตาแสงสาท่านได้เสียชีวิตลงไปตั้งแต่หมู่บ้านนะครับเนาะ สนศพอยู่ บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดบอก แม่นบ่คือกับผู้ขาจำบ่ผิดเด้ ห้าปีแล้วสิลืมแน่อยู่ได้บ่เนาะบ้านเลขที่ก็ได้ แต่จำบ่ผิดก็ว่ามันหกสิบเจ็ดนั่นล่ะ ตั้งแต่เป็นผู้นำอยู่แปลไรเบิดแปลไรได้เบิดคือว่าล่ะมันพ่อทองยศนี่เราสิจำแม่นที่นี่ว่ามันธรรมดาเราไล่หมู่สี่หมู่เก้าเหยียบได้เบิดพ่อทองยศเนาะ แต่จังคุณพ่อเกษียณจังซี่เราก็จำได้เบิดผู้นำชุมชนสมัยก่อน
มินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มัง สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวัง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุ อเปตวายาติโกโลหิติโย อาวาเสสาสังคีนิมาติกาอาราธานังกาโล มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ ธัมมา อกุศล ธัมมาอัพยากต ธัมมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปโยตาธัมมา อทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาวิปาก อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส อนิจจาวัฏสังขารังอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขารังอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุ ปสโมสุโข ทวายธรรมิโน โอปจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามยิงสุจามยิสเร นาทิเมเอตสังสโย
แล้วไปแล้วเอาลูกหลานเฮาเด้อบาด ไปส่งหลวงปู่หลวงตาเนาะเอาส่วนพ่อแม่พี่น้องก็เชิญรับประทานข้าวปลาอาหารร่วมกับท่านคณะเจ้าภาพเนาะครับ ที่ได้จัดเตรียมไว้ กินทั้งก่อนจังเมียเราไปฮอดเทียนเฮาก็สิกินอยู่คือเก่า เอาแล้วแรงไปแต่พี่รถเฮาเนาะ
ก็จบไปด้วยดีนะครับ ลมก็เงียบสงบแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารอบดึกจะมาอีกหรือเปล่านะครับ เราก็คลุมผ้าไว้ดีๆนะครับ เผื่อเต็นท์มันปลิวออกนะครับ ไม่วางใจเต็นท์นะครับ เมื่อหัวค่ำก็ออกไปแล้วเต็นท์หนึ่งนะครับ ครับก็ขึ้นมาคลุมผ้าหน้าตู้นะครับ คลุมกันฝนสาดนะครับ หน้าตู้เสียงกลางนะครับ ครับก็เจ็บ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าฝนมาก็ห่วงแต่เครื่องเสียงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเต็นท์นะครับ กลัวเต็นท์มันปลิวออกนะครับ แต่ก็คลุมผ้าใบไว้นะครับ ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เรามาดูอีกนะครับ ว่าตอนเย็นพายุจะมาอีกไหมนะครับ มันติดทุ่งนานะครับ ลมมาแรงมากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ